สิ่งที่เขาพูดให้ผมฟังก็คือว่า ในประเทศไทยเนี่ย GDP โตเท่าไหร่ โตประมาณ 10 กว่าปีนี่โตเฉลี่ยแล้วประมาณ 1.9 ถึง 2% ที่ประเทศนี้ มันต้องมีอะไรที่มันไปต่อไม่ได้ แล้วเราก็มาสำรวจตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรายังกินบุญเก่า เรายังอยู่ใน old industry นะครับไอ้พวก new industry เนี่ย มันไม่เห็นเลย ยังโอ้โหไอ้ hard อะไรนะ hard disk drive ยังทำอยู่เข้าไปถึง semiconductor แล้วก็ทำชิปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เราเรียกว่า Thailand Kodak Kodak รู้จักใช่ไหมฟิล์ม Kodak นะฮะ Thailand Kodak Moment ยังเป็นอยู่นะซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมว่า ประเทศไทยต้อง reform ครับเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างนะเศรษฐกิจของประเทศไทย เราเห็นว่า1 ปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจมันไม่ได้ ฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับเราฟันธงว่าทรุดลง นะครับ แล้วเราก็ไม่เห็นว่า อนาคตของประเทศไทยเนี่ยมี strategy อะไรที่จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยจะรุ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่า หน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของนายกคนใหม่คนที่ 31 ครับต้องโชว์ vision ว่าประกาศใน แถลงนโยบายในรัฐสภานี่เป็นอย่างไรบ้างผมว่าช่วงนั้นนะครับจะเป็นช่วงที่สามารถหรือไม่สามารถ จะดึงนะความมั่นใจนะให้กับ คนที่จะลงทุนต่อไปทั้งในประเทศและ ต่างประเทศทั่วโลกอันนี้เป็นสิ่งที่โมเมนต์ที่สำคัญมากครับ
ขออนุญาตถามต่อค่ะ